ทำเพื่ออะไร
มาก็อยู่กับเสียงของคีปถือดาบนี่คือครั้งแรกของผมที่เสียงของผมได้อยู่ในเกม ROV นะครับผมนี่ดูเสียงด้วย <laughs> นะครับผมแต่ผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเสียง <laughs> แล้วเสียงไอ้ซีป้องเนี่ยเอ้ยโอ้โหต้นฉบับโคตรเท่มันต้องอยู่กับ skin นี้เว้ยคนดูไม่ใช่ skin นี้นะครับมันต้อง skin นี้ สิบเมโลกุเรงนะครับผมป่ะไปดูกันเลยว่าเสียงคิวดาวมันจะปั่นป่วนสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมไปดูกันเลย Let's Golden เติมเกมปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า 50 แพ็คคูปองและเติมไวเข้าภายใน 5 นาทีมีทั้งเติมในเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บได้เร็วสุดๆเพียงแค่ใช้เลข Open ID ตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายต้องโกได้เติมเกมนะครับผมโอ้โหหอนอีกแล้วบรู ใครกำลังขอแนะนำแอดมินต้น TP7 มีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบและมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 200,000 คนชื่อเพจใต้คลิปครับผม มาโอเคกลับเข้ามาสู่เกมกันแล้วไหนผมขอฟังเสียงหน่อยดิมันเป็นยังไงวะคนดู
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
<laughs> โคตรครินคนดูโคตรคริน <laughs> เนี่ยมีแต่คนใช้เสียงของ K3D ไงเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นคือผมพากคลิปไม่ทันแล้วนะครับผมป้าโอเคก็ขอใคร flicker วะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านก่อนด้วยนะผมเดี๋ยวเราสู่คลิปถือดาบ channel กันนะครับผมเนาะก็เจอเสียงสีป้อง ของคลิปถือดาบกันเลยนะครับผมแต่ที่จริงอ่ะผมตอนได้งานมาใช่ป่ะมันจะต้องมี1ดึบ2ดึบเว้ยแต่คือมันไม่มีไงอ้าวเดี๋ยวสักครู่นะครับมีคนหลุดนะแต่ก็ไม่เป็นไรคือตอนนี้ฝั่งตรงข้ามมันเวทเละของผมแล้วไม่เป็นไรครับผมก็ยังมีนะไอ้ปองไอ้ยี่แต่ตอนนี้เรายังไม่มี ulti นะผมถ้าเรามี ulti อ่ะคือเราใส่พวกมันได้หมดละนะก็เดี๋ยวแป๊บนึงรอเวลโอ้โห ไอ้มูลามันเอาเว้ยไอ้มูลามันเอาเว้ยก็ใจเย็นกันหน่อยนะน้อง <laughs> ให้มันเล่นไปก่อนคนดูให้มันก็ค่อยๆเล่นกันไปก่อนเดี๋ยวถ้าผมเวล4ก็น่าจะเล่นได้อยู่มั้งแต่ตอนนี้ผมไม่เวล4อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งกดเสียงครับตอนนี้กูจะคิ้นตายแล้วใจเย็นน้องใจเย็นน้องมาโอเคเดี๋ยวผมฟาร์มให้ถึงเวล4ก่อนนะตอนนี้ยังเลเวล3กึ่งอยู่เลยนะคาซึยะยังเวล2อ่ะคนดูไอ้ฝั่งตรงข้ามมันเวทต้นเกมเอาจริงว่ะไอ้ฝั่งตรงข้ามมันเอาจริงว่ะในการเรื่องเวทนี่ก็โดนไปดิก็โดนไปดิคือไฮยาติมาช้านะผมแต่เขาได้ first ไง ฝั่งตรงข้ามก็งงแล้วก็มีแต่สีป้องเนี่ยเอ้ยจะเอาเสียงต้นฉบับหรือว่าจะเอาเสียงในเกมแค่นั้นแหละก็สีป้องเก็บป่ะนี่ดู <laughs> ดู ก็ระวังเอาไว้ก็ระวังเอาไว้ก็ระวังเอาไว้ <laughs> เนี่ยโดนสีป้อง นี่แป๊บนึงนี่ไง <laughs> คือคลิปถือดาบแบบไม่ต้องพักแล้วป่ะคือแบบไม่ต้องพากแล้วไม่ต้องพากแล้วคือแบบมีเสียงอันนี้ในเกมอ่ะทุกคนก็สามารถไปเอาเสียงพากเกมนี้ได้มันเริ่มแจกถ้าจริงๆถ้าทั่วเซิร์ฟนะครับผมวันที่14 กุมภาพันธ์นะครับผมแต่คลิปถือดาบได้สิทธิ์ในการมาค่ะหรือว่าแจกโค้ดให้ทุกคนก่อนนะผมเป็นแพ็กเสียงของคลิปถือดาบเนาะในวันที่12นะครับผมก็ฝากทุกๆคนไว้ด้วยแต่ผมขออนุญาตตั้งใจเล่นสักครู่หน้าผมสำหรับเสียงสีป้องเนี่ยป้อง เจ็บเจ็บเจ็บดีเจ็บเจ็บดีโดนสีป้องไปโดน สีป้องไปโอเคปล่อยมันไปก่อนนะอ้าวแล้วมีคนอยากสู้ไงสรุปมีคนอยากสู้ไงยังไงต่อหนึ่งดึบสองดึบหนีไปก่อนโมโมซี่มาอ่ะมันจะ skill ใส่หรือเปล่ามันจะ skill ใส่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่มันจะอยู่ในพุ่มหรือเปล่าก็สีนี่ก็เดี๋ยวสองดึบไปก่อนป้อง เจ็บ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 ไอ้วัวมันจะสู้ว่ะคนดูไอ้วัวมันจะสู้ว่ะอยากใส่วัวว่ะหรือว่ายังไงดีวะแต่ต้อง อย่าเพิ่งกดเสียงน้องชายมันไม่มีสมาธิเนี่ยจะโดน knock up หรือเปล่าจะโดน knock up หรือเปล่า สู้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 นะเว้ยสู้นะเว้ยสู้นะเว้ยไอเอดาร์นี่ห้าวนะครับคนดูก็ถือว่า มีความกล้าเล่นมากๆเลยนะผมสำหรับบักเอดาใจเย็นพี่ชายใจเย็น กำลังสู้อยู่กำลังสู้อยู่ผมกำลังสู้อยู่แล้วผมช่วยอยู่แล้วผมกำลังสู้อยู่เอ้ยมันจะหมายนะสวิง ใจเย็นพี่ชายเฮ้ยโดน knock up ไปทีก็ปัง เจ็บเจ็บเจ็บดิอ๋อหมายนะสวิง ขอบคุณมากครับมีคนช่วยอยู่ก็โดนดิ <laughs> เสียงโอ้ยเสียงมันอยู่ทั้งเกมเลยเอ้ยน้องใจเย็นน้องใจเย็นเอ้ยเอดามันจะสู้ป่าวะเอ้ยเอดาน่าจะเข้าบูตัวเองนะครับเราจะสัตว์เฮ้ยเราไม่น่าจัดการเอดาได้ว่ะคนดูเลือดเรามีแค่นี้เอดามันเอ้ยพอแล้วเนาะ <laughs> มันก็จะแบบมีแค่แบบเลือดแค่นี้ก็ไม่สามารถจัดการเอดาได้นะครับผม ครับ ครับผม อ่ะผมต่อด้วยอ่ะ <laughs> ไปกดกันให้คินกดกันให้คินครับเนี่ยถ้าใครแบบสาวกอยากเล่น ryoma ใช่ปะเสียงนี้ทุกคนต้องมีนะเว้ยสีป้อง เนี่ยอู้นี่โคตรเท่เนี่ยนะป้อง นะคือแบบให้ทุกคนแบบได้รู้ไงว่าตอนเวลาเราเล่น ryoma เนี่ยมันต้องใช้เสียงอย่างนี้นะประมาณนี้ครับคนดูแจ้ไปหนึ่งทีแล้วก็ซีนั่นเอางงเฮ้ยหมายถึงผมก็งงเลยเอดัสมันสู้นะเอดัสมันก็สู้เอดัสมันก็สู้คนเป็นเอดัสมันก็สู้คนเป็นใจเย็นพี่ชายพี่ชายก็เอาผมเกินแต่มูลามันไม่น่ามาแล้วป่ะคนดูเดี๋ยวก็โดนในสีป้องเนี่ยมาเอดัสจะสู้ต่อหรือเปล่าถ้าคุณจะสู้ต่อก็ระวังเอาไว้น้องเอดัสจะสู้ต่อก็ระวังไว้นั่นแหละมีชาร์จดาบมีชาร์จดาบมีชาร์จอะไรก็สีป้องก็น้องๆทุกคนก็ใจเย็นกันหน่อยนะครับผมก็ <laughs> ผมยังไม่ทันกดเสียง <laughs> คือคิดถือดาบคือตัวเองไงยังไม่ทันได้กดเสียงอะไรเลยก็มีคนกดให้แล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ยมันต้องเอาเสียงต้นฉบับมาก่อนนะสำหรับเกมเนี่ยก็เอาเป็นแพ็คเสียงแบบเขาเรียกว่าให้เกมมันมีอรรถรสหน่อยไงตอนเวลาเล่น ryoma ใช่ป่ะแล้วแบบทุกคนแบบจะเวลาจะมาเล่น ryoma แล้วแบบยัง ไม่ได้เนี่ยก็เอาเสียงของคลิปถือดาบมาเล่นก็ได้ใช่ป่ะเนี่ยสีปอง เนี่ยเอามูหลานงงมูหลานปอง เจ็บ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 มากเจ็บเจ็บมากๆเจ็บมากๆสองสองดึบด้วยอ่ะแล้วมันสู้แล้วมูหลาดหายไปแล้วนี่ไงคือแบบมันห่วงตีป้อมนะคนดูมันห่วงตีป้อมก็โดนนะครับผมแต่ตอนนี้เหมือนว่า mage เราจะโดนว่ะ mage เราจะโดนแต่เราเอากลางก่อนไหมไอเอดาร์โอ้โหมันแรงจังว่า skill เป็นพันเลยเอ้ยพี่ชายหยุดก่อนพี่ใจเย็นพี่ก็เอาผมเกินพี่ก็เอาผมเกิน โอ้โหทำไมกูสู้ไม่ได้เฮ้ยพี่ชาย เฮ้ยพี่ก็แรงเกินเอ้ยทำไมเอดาร์มันขนาดนี้วะโอ้โหอ๋อตังมัน 4,300 ครับเดี๋ยวเราฟาร์มให้ตังนำก่อนนะตอนนี้คือเหมือนว่าเราจะ เล่นเสียงปังมากเกินไปตอนนี้ตัง 4,000 เอดาร์ตัง 4,400 หรอมันฟาร์มไวขนาดนั้นเลยเหรอวะที่จริงผมก็อยากตี object ให้เพื่อนนะแต่ผมขอตั้งใจเล่นก่อนนะครับผมใช้ warp ไม่ได้ฮะใช่หรออ้าวเรียบร้อยยีน่าใช้ warp ไม่ได้นะครับผมก็ อันนี้ RoV ก็ฝากแก้หน่อยนะครับผมเนาะก็เอายังไงต่อก็โดนนะสีปอง นี่ก็มูหลาดจะกลับเงาหรือเปล่ามูหลาดไม่กลับเงาก็โดนนะมูหลาดไม่กลับเงาก็โดนเลยเอ้ยมันจะสู้อ่ะ2 3 4แล้วมันจะไดโนสแลชโอเคป้างอะไรนะมั่วมั่วคิวดับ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 มั่วแล้วว่าเราถอยดีกว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะอยู่ มังกรกันหมดแหละโอเค มันอยู่มังกรกันหมดผมก็เน้นเวทเน้นฟาร์มอะไรไปก่อนนะครับเอดาร์อีกแล้วเอดาร์อีกแล้วใส่ป้อง ก็เจ็บจะป้องไปหนึ่งทีนี้โดนดิโดนดิ <laughs> โดนดิจะสู้อ่ะน้อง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 ก็จะสู้พี่เกินป้อง เจ็บเจ็บเจ็บแล้วก็อะไรต่อนี่ไงใส่ป้องอ้าวทำไมไม่มีเสียงทำไมไม่มีเสียงของ K3D ทำไมไม่มีเสียงของผม ก็เลยยิกๆไปก่อนแต่ไม่มีอะไรแต่ฝั่งตรงข้ามเคลียร์กันได้หมดแล้วเอ้ยโจ๊กเกอร์ผมกลัวมันอาจจะ flick แปะผมมาเลยก็ได้นะแล้วว่าเราถอยกันก่อนดีไหมไม่น่าทำอะไรได้นะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นโอ้โหฝั่งตรงข้ามมันจะเอากลางกันจริงๆเว้ยเฮ้ยฝั่งตรงข้ามมันเอากลางกันจริงๆเว้ยผมกำลังไปพี่ชายเฮ้ยผมกำลังไปพี่ชายพี่ชายก็เอาผมเกินอ่ะโดนนะโดนนะเราระวังไว้แต่เล่นไม่ได้ว่ะมันมีวัวคอยขัด ulti ผมอยู่นะครับเล่นยากเล่นยากเฮ้ยเกมนี้ไอ้ฝั่งตรงข้ามจริงจังเฉย ไอ้ฝั่งตรงข้ามจริงจังจัดเอ้ยพี่ก็จะค่อยๆคุยกันหน่อยพี่ก็โอ้ย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยก็เอ้ยเกรงใจกันหน่อยนะ <laughs> โคตรชอบเลยว่ะอันนี้คือแบบมันเป็นความฝันของคีบถือดาบเลยด้วยต้องมีสักวันของผมอะที่แบบมันจะต้องมีเสียงผมอยู่ในเกมอะสรุปเสียงผมมันก็ไปอยู่ในเกมจริงด้วยอะ เจ็บเจ็บเจ็บดิเจ็บเจ็บดิแล้วมันสู้แล้วมันสู้ด้วยโดนป้างไปเดนี่มันต้องมีอะไรนะสีป้างโอ้โหเยอะไปพี่ชายเนี่ยพี่ชายใจเย็นๆเอ้ยมันหมายนะสวิงอะ เจ็บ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 มากเจ็บมากเจ็บเจ็บมากแต่ไม่เล่นดีกว่าผมว่าเล่นน่าจะยากแล้วเอาไงวะ ทั้งวัวทั้งโมซี่ทั้งวัวทั้งโมซี่เอาหมดเลยแต่ตอนนี้คือเรามีเพื่อนคอยช่วยไงเอดัสมันอยู่เลนกลางเลยเหรอวะเฮ้ยเอดัสนี่ก็จริงจังไปเปล่าอะโดนเรียบร้อยไม่น่ารอดวะ <laughs> เฮ้ยวัวใจเย็นน้องวัวใจเย็นน้องโดนนะ แล้วก็เบิ้ลไปหนึ่งทีโอเคหนึ่งดึบไม่พอสองดึบสี่ไปหนึ่งทีเจ็บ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 นะแล้วก็พยายามซอยวัวป้อง แล้วก็บิ้ลวัวโอเควัวไม่ตายนะผมก็ฟาดวัวไปหนึ่งทีเอ้ยวัวก็ถึกเกินไปหรือเปล่าน้องชายเฮ้ยมันหมายนะวิ่ง
กูแค้นไอ้เหี้ยกูแค้นตรงนี้นะมึงทำ
ก็จะนิดนึงนะคนดูตอนนี้คือผมต้องออกรองเท้ากันซีแล้วว่าผมสู้ไอ้กิลเดอร์ไม่ได้เลยอะตอนเวลาผมจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยไอ้กิลเดอร์คอยขัดจังหวะในการเล่นของผมตลอดเลยอะเฮ้ยผมไม่ชอบแล้วนะไอ้กิลเดอร์เนี่ยเฮ้ยค่อยๆเล่นกันไปก่อนเฮ้ยเอดามันจะสู้ว่ะเฮ้ยเอดามันสู้จริงว่ะเอดามันเอาจริงว่ะมันจะสู้จริงๆหรอวะเพื่อนแต่ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามมันได้ dark เว้ยมันได้เปรียบตรงนี้แหละเฮ้ยไดโนสแลชไดโนสแลชหรอเอ้ยเกือบนิดนึงนิดนึงนิดนึงไอ้มูลาดเนี่ยเกือบนะคือตะกี้ผมมีแค่ skill หนึ่งนะ โอเควัวเลือดน้อยสุดนะครับผมเยี่ยมจริงๆเลยแล้วเอดาร์มันใส่ผมรัวๆเลยเลือดน้อยสุดใช่ไหมเอ้ย HP ต่ำสุดเป็นวัว เฮ้ยสวยสวยเฮ้ยสวยใครต่ออย่างนั้นแหละใครต่อน้องมันต้องอย่างนี้เลยน้องไอ้ตั้ง สวยสวยสวยครับสวยครับไปเราต้องพลิกแล้วคือแบบด้วยอำนาจเสียงของคีบถือดาบอะเราก็ต้องพลิกเกมป่าวะตอนนี้26วิเดี๋ยวไอ้ dark มันเกิดเหรอเราจะตีมังกรดีกว่าไหมหรือว่ายังไงวะผมไม่รู้ดิเฮ้ยผมไม่รู้ผมตัดสินใจไม่ได้นะครับผมแต่ที่รู้ๆเลยก็คือ นี่โคตรเท่สำหรับเสียงของคีบถือดาบเอายังไงต่อวะเอ้ยเดี๋ยวเราจะตีมังกรหรือว่าตี dark กันดีอ่ะอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ผมเน้นตีบ้านมันไปก่อนผมเน้นตีบ้านมันไปก่อนแล้วไอ้โจ๊กเกอร์มันจะสู้ใช่ไหมก็ระวังระเบิดของอิกกี้ก็ระวังระเบิดของอิกกี้อู้เจ็บนะครึ่งหลอดไปแล้วครึ่งหลอดไปแล้วแล้วมันจะสู้อะไรแล้วมันโดนกด2ไปแล้วโอเคอิกกี้เราจะเสีย flicker ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวเราเอาไอ้คีบของเราเอาป้อมของพวกมันไปก่อนนะแล้วก็เอ้ยเราจะส่อง buff ใช่ไหมสอง buff ฉันรับไม่ไหวโอเคเดี๋ยวผมตัวไปช่วยไคโตะตีดีกว่าเอ้ยแต่ไคโตะมันก็ตีได้นี่ว่ะเฮ้ยไคโตะมันตีได้โอเคเพื่อนเราทุกคนตีได้อุ้ยเราส่ง buff จริงๆด้วยคุณดูป่ะเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนในทางด้านของเลนมังกรกันก่อนนะเลนมังกรก็น่าจะไหวกันอยู่ป่ะโอเค400 390โอเคครับผมเฮ้ย พวกเราพลิกสถานการณ์มาได้อย่างยอดเยี่ยมว่ะคนดูเฮ้ยก็ถือว่าชื่นชมนะผมยีนากู8 kill แล้วอุ้ยก็โหดจริงนะเว้ยเคียวอันเดียวอ่ะเคียวอันเดียวยีนาโคตรอมตะเลย <laughs> เวอร์เกินไปหรือเปล่าน้องเนี่ยมันไก่อะไรน้องป้อง เดี๋ยววะน้อง ไปเดี๋ยวเราจะเล่นยังไงกันต่อดีไอเอด้ามันจะมาเหรอเราปล่อยกลางให้แม่งได้จบๆกันไปก็ใส่ปัง เจ็บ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 มากเจ็บเจ็บเจ็บมากก็เฮ้ยเดี๋ยวมัน dash หนีมัน dash หนีพี่ชายหยุดก่อนพี่พี่เอ้ยก็ใจเย็นกันหน่อยพี่ก็ใจเย็นกันหน่อยเดี๋ยวมูล่ามันจะมาไดโนสแลนนะเราว่าเราถอยกันดีกว่าไหมหรือยังไงโอ้โหง่ายเตะไม่ตุยก็บุญขนาดไหนแล้วครับไปเดี๋ยวเราเน้นฟาร์มกันไปก่อนนะเพื่อนเราก็น่าจะกลับบ้านกันไปป่ะแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะอิกกี้คอยโซนอะไรหน่อยไหมหรือว่ายังไงเอ้ยแต่ไอ้วัวมันจะเอาจริงว่ะ ทั้งมูลาทั้งวัวทั้งอะไรทั้งมูลาทั้งวัวเอ้ยมันมาหมดเลย เฮ้ยมัน combo โป๊กว่ะถ้าจะเล่นจริงๆผมต้องห้ามโดนไอ้ สจวตแปะหรือว่าอะไรต้องห้ามโดน damage อะเราต้องจ่าย damage กันให้ได้นะครับผมป้าเดี๋ยวผมเกมนี้ตั้งใจเล่นก่อนนะก่อนที่เราจะใส่ป้องโอเคแต่เพื่อนกูแตกไปแล้วเฮ้ย จริงจังไปเปล่าน้องน้องก็จะเฮ้ยไฮเตะมาว่ะเฮ้ยไฮเตะมาว่ะเฮ้ยตัวซ้ายมือเนี่ยตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไรซ้ายมือไม่รู้เนี่ยอามูหลาดเพียซิโอ้โห อุ้ยวิญญาณเกือบหายพี่ชายเฮ้ยค่อยๆคุยกันก่อนค่อยๆคุยกันก่อนนะครับเราไปทำบนดีกว่าไหมไม่น่าได้ว่ะตอนนี้เอดาร์มันแรงมากๆเลยนะผมไม่รู้ว่ามันไป overpower มาจากไหนเนี่ยแค่แบบโอ้ เร็วมากขอแบบนี้ได้ป่ะแบบ skill เอดาร์มันแรงเกินนะครับถ้าเราไม่ได้ออกรองเท้าก่อนยังไงเราก็สู้มันไม่ได้นะ ไม่รู้สิคนดูเกมนี้เดี๋ยวเราสะสมเอาก่อเกิดกันไปก่อนนะครับ โอเค <laughs> ดูคนดูมันต้อง combo แบบนี้ดิ <laughs> ต้องสีปังไอ้หนีดิน้อง ไปต่อเราว่าเราถอยดีกว่าเราให้ offlane ของเราไปทำเลนกันดีกว่านะเพราะว่า carry เราก็อยู่เลนล่างด้วยนะผมเราเลี่ยงในการบวกกันอะถ้าเราอยู่ในการบวกมากเกินไปก็ไม่น่าไหวมากเน้นฟาร์มไปก่อนเน้นฟาร์มไปก่อนตอนนี้เฮ้ยไอเอดัสมันอยู่คนเดียวเหรอวะมันไม่ได้ออกเคียวด้วยแต่ไม่รู้ดิว่าจะปิดซอยมันได้หรือเปล่านะผมสำหรับเอดัสมันจะกลายเป็นร่างมืดร่างเลือนหรือเปล่ามันไม่ได้ร่างเลือนด้วยอุ้ยมันสู้นะอุ้ยมันส่งเอาแล้วเอดัสเอ้าเหมือนว่าจะ split push แล้วแบบเหมือนมันทะนงตัวใน damage ของตัวเองมากเฮ้ยเดี๋ยวเลนบนแตกนะว่าไปเฮ้ยเลนบนแตกนะว่าไปใจเย็นครับใจเย็นครับพี่ชายเดี๋ยวผมเคลียร์เลนล่างก่อนอุ้ยสวยสวยสวยไอโมซี่โดนอ่ะไอโมซี่โดนอ่ะไปเดี๋ยวเราเล่นล่างกันดีกว่าเราเล่นล่างกันดีกว่าเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามมันน่าจะ alert มั้งยีนาเราโดนแล้วน่ะยีนาเราโดนน่ะกำลังไปช่วยโอ้โหยีนาโอ้ โอเคครับยีนาเล่นไปเลยครับผมมีหน้าที่แค่ ประมาณนี้มันมีหน้าที่แค่นี้นะครับผมก็สีปังไอ้ยิกไงตอนนี้เรามีล่างกับกลางเหรอน่าจะได้แหลกป่ะฝั่งตรงข้ามมันเล่นยากอยู่นะว่าไปเฮ้ยฝั่งตรงข้ามมันก็เล่นยากอยู่นะเอ้ยว่าไปพี่ชาย พี่ชายก็เอาเกินปัง กำลังจะเบิ้ลไปหนึ่งทีโอเคสวยครับผมอ้าววัวพยายามกันบ้านหน่อยล่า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 โอ้คลิปตีคลิปตีคลิปตีสองเต็มใจปังไอ้เนี่ยนะกลัวแล้วเหมือนว่ามีคนจะผลักออกนะครับผมเอดามันจะกันบ้านได้ปะวะเอดามันจะกันเอดามันจะกันบ้านได้ปะโอ้โหแต่โมซี่โคตรแรงเลยว่าเราจบกันดีกว่าไหมสู่เจ้าสู่เจ้าเราว่าเราจบกันดีกว่าไหมไอโมซี่โอ้โหเอดาอะไรวะนะเฮ้ยเราตีบ้านดีกว่าเราตีบ้านดีกว่าไหมเราตีบ้านไม่ได้ มาผมกำลังไปไอ้ฝั่งตรงข้ามมันตี dark กันอยู่นะผมไม่รู้ว่าผมจะวิ่งได้ไวสักแค่ไหนนะแต่ตอนนี้เหลือประมาณ9 8 7 2 1เอ้ยเฮ้ยได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยดีดีมากเลยครับผมดีดีดีมากเลยอุ้ยโหดกันจริงๆเลยครับทุกคน <laughs> เฮ้ยผมไม่ต้องทำอะไรเลยว่าเกมนี้ เฮ้ยผมไม่ต้องทำอะไรเลยคอยแต่นั่งแบบสีปังเนี่ยอ่ะสวยๆครับผมอ่ะฝั่งตรงข้ามเสียสี่เอ้าเฮ้ยพวกเราเป็นพวกมีชัยเฉยเลย AFK สับของวู้มันคือไอ้อย่างครับอันนี้ฮากว่าหมาฮู้เด้อแต่ไอโมซี่มันพยายามกันไอโมซี่พยายามกันก็โดนดิปังไอ้นี่เลยกลัวกลัวกลัวไอโมซี่พยายามเล่นก็พันนิดลงหัวเลยนะผมป้า GG ครับผมแล้วก็จบแล้วนะผมสำหรับการรีวิว skin ของไม่ใช่รีวิว skin ดิรีวิวแพ็คเสียงของ ryoma ซีปังนะครับผมเนาะก็สามารถรับได้ตั้งแต่วันที่ 12 นะครับผมในไลฟ์ของคีบถือดาบเลย แล้วก็แจกทั่วเซิร์ฟทั่วประเทศไทยทุกๆคนก็สามารถรับได้ นะครับผมในวันที่ 14 กุมภานี้เป็นต้นไปนะครับผมก็ฝากผลงานของคีบถือดาบกันไว้ด้วยนะครับผมทั้งใน TikTok แล้วก็ YouTube นะครับผม YouTube ก็มีคลิปยาวแล้วก็คลิปสั้นเป็นบางอย่าง แล้วก็ใน TikTok ก็มีคลิปสั้นแล้วก็การ live stream กันอย่างสนุกสนานของคีบถือดาบเลยนะผมคีบดาบ stream ทุกวัน 10 โมงถึงบ่ายโมงและ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มทางคีบถือดาบ Channel นะครับผมป้าโอเคงั้นคลิปนี้ก็ไม่มีละสวัสดีครับบ๊ายบาย เจ้าฝากด้วยนะผมสำหรับเสียงอ้าวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สำหรับเสียงอะไรคนดูเสียง <laughs>